โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ การฟังเรื่องราว สิบห้า นาที กับการดูรูปเพียงหนึ่งรูป คุณคิดว่าสิ่งใดจะสื่อความหมาย และความน่าสนใจให้กับเรามากกว่ากันคะ ทุกคนก็น่าจะตอบว่าเป็นรูปใช่ไหมคะ เพราะการฟังตั้ง สิบห้า นาที มันต้องใช้เวลาและก็ต้องใช้สมาธิสูงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราดูรูปเพียงแค่รูปเดียว ใช้เวลาเพียงแค่อาจจะหนึ่งหรือสองนาทีเป็นอย่างมาก เราก็อาจจะเก็ตหรือสื่อความหมายให้เราเข้าใจได้อย่างมากมายนะคะ รูปหนึ่งรูปสามารถสื่อความหมายได้มากกว่าข้อความตั้งหนึ่งหน้าทีเดียวนะคะ แต่สำหรับผู้ที่จะทำการเสนอรูปภาพสักหนึ่งรูป ให้เกิดความเข้าใจได้ คนคนนั้นจะต้องทำความเข้าใจเรื่องราวที่นำเสนอให้เข้าใจให้ดีก่อนนะคะ เราจึงจะสามารถสร้างรูปหนึ่งรูปให้สื่อความหมายและเข้าใจได้มากกว่าข้อความหนึ่งหน้า ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ หัวข้อที่จะมาชวนคิดในวันนี้ก็คือ Data Visualization Data Visualization หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาไทยก็คือการนำเสนอภาพข้อมูลค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Data เพื่อนำมาใช้ในการทำการตลาดยุคดิจิตอล ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในอันดับต้นๆ ของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จทีเดียวนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจออนไลน์ ก็จะทราบดีนะคะว่า การนำข้อมูลมาวิเคราะห์และใช้ให้เกิดประโยชน์ ทำให้ธุรกิจมีความได้เปรียบมากกว่าคู่แข่งในตลาด ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะต้องนำมาประมวล ซึ่งสามารถแปลงเป็นรูปภาพ กราฟต่างๆ หรือแม้กระทั่งวิดีโอ เพื่อนำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆนะคะ สิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดเป็น Data Visualization ก็เพื่อให้เกิดการจดจำได้ง่ายกว่ารายงานทั่วไป ในรูปแบบของตัวอักษร Data Visualization จึงเป็นการนำ Data เชิงลึกที่ได้มาจากช่องทางต่างๆ นำมาวิเคราะห์และแสดงผลในรูปแบบของแผนภูมิ กราฟ รูปแบบที่หลากหลาย วิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลในเชิงปริมาณ สิ่งเหล่านี้ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น น่าสนใจมากกว่าการอ่านข้อมูลแบบตารางทั่วไปนั่นเองค่ะ และคงจะมองเห็นข้อดีของการทำ Data Visualization กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นลักษณะที่เราสามารถใช้ประโยชน์จาก Customer Data โดยการนำข้อมูลดิบที่เรามีอยู่นะคะ มาทำการจัดประเภทให้เป็นหมวดหมู่ แล้วมาทำการวิเคราะห์เพื่อตอบคำถามบางอย่างที่แบรนด์ต้องการนะคะ ตัวอย่างเช่น สินค้าที่ลูกค้านิยมซื้อมากในที่สุดในช่วงเดือนนี้ คอนเทนต์ที่ลูกค้าชอบที่สุดเป็นวิดีโอหรือภาพ ช่วงเวลาไหนที่มีคนเข้ามาที่หน้าจอเพจเรามากที่สุด กลุ่มเป้าหมายค้นหาสินค้าเราจากช่องทางใดบ้าง การใช้ Data Visualization นั้นจะช่วยให้แบรนด์ของเราเนี่ยสามารถดึงข้อมูลต่างๆ ออกมาใช้ในการวางแผน ในการทำโฆษณา และในการโปรโมทสินค้าได้ต่อไปนะคะ การนำเสนอ Data ในรูปแบบของกราฟและรูปภาพ ซึ่งเสมือนการเล่าเรื่อง Storytelling โดยหยิบยกเรื่องราวที่เป็นไฮไลท์มานำเสนอค่ะ แล้วทำไมเราต้องเห็นความสำคัญของ Data Visualization ที่มีต่อ Digital Marketing ด้วยล่ะ ในมุมมองของธุรกิจ เราจะเห็นได้ว่าปกติการสรุปรายงานแบบทั่วไปที่เรามานั่งอ่านตามตารางต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถมาวิเคราะห์ทำการตลาดได้แล้วนะคะ แต่ถ้าต้องการจะให้มองเห็นภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การทำ Data Visualization จะมีส่วนช่วยทำให้เราเข้าใจการวิเคราะห์ได้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ จากรูปภาพที่นำเสนอ ซึ่งมนุษย์เราเนี่ยจะมีกระบวนการจดจำเรื่องราวต่างๆ ในรูปแบบของรูปภาพได้ดี หรือยิ่งถ้าเป็นการนำเสนอภาพที่สามารถเล่าเรื่องเล่าเล่าเรื่องราวได้แล้วนั้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราเกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือประโยชน์ของการทำหรือการใช้ Data Visualization เพื่อการตลาดนะคะ เพราะมันจะสามารถช่วยเปรียบเทียบข้อมูล เพื่อให้เห็นความแตกต่างได้ดียิ่งขึ้น อาจจะเป็นการเปรียบเทียบยอดขายในไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สอง ให้เราเห็นแค่รูปหรือแผนภาพในรูปของ Data Visualization ก็เข้าใจได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่า Data Visualization นั้น ยังมีประโยชน์ต่อสายงานอาชีพอื่นๆ นอกจาก Marketing หรือ Digital Marketing แล้วนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานภาครัฐ งานการเงิน ประวัติศาสตร์ ธุรกิจการบริการ การศึกษา การกีฬา เราสามารถนำข้อมูลต่างๆ หรือความรู้ต่างๆเหล่านี้มาประยุกต์ให้อยู่ในรูปแบบของ Data Visualization เพื่อทำให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่า Data Visualization นั้นก็เหมือนกับการเล่าเรื่องด้วยรูปภาพนั่นเอง แน่นอนนะคะว่ารูปภาพที่เราอยากนำเสนอ อยากถ่ายทอดให้กับคนอ่าน ก็จะมีความหลากหลายในรูปแบบนะคะ แต่เราก็คำนึงถึงจุดเด่นของภาพ จุดที่เราควรจะโฟกัส ว่าเป็นข้อมูลชุดไหน จุดไหน ก็คือส่วนที่เราอยากจะสื่อสารไปยังผู้อ่านมากที่สุดนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการใช้รูปแบบหรือรูปภาพในรูปทรงต่างๆ ก็เพิ่มเพิ่มจุดเด่นลงไป จะเป็นการช่วยให้เราเห็นภาพนั้นได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และก็เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้น เรามาดูประเภทของ Data Visualization ที่มักจะเห็นกันโดยทั่วไปในการนำเสนอนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบทีเดียว ที่เราขอยกมาบางรูปแบบที่เราอาจจะคุ้นๆกันนะคะ อาจจะเป็นรูปแบบของชาร์ต รูปแบบของตาราง ของกราฟ แผนที่ หลังๆมาก็จะมีพวกอินโฟกราฟิกที่เราเห็นบ่อยขึ้นนะคะ ถ้าเป็นอินโฟกราฟิกก็คือการนำข้อมูลที่มีความซับซ้อนมาสร้างเป็นรูปภาพกราฟิกให้ดูง่ายขึ้น ดูเป็นหมวดหมู่มากขึ้น หรือไม่ก็เป็นพวกแดชบอร์ด แดชบอร์ดก็คือการนำข้อมูลในรายงาน หรือข้อมูลใหม่มาสร้างเป็นภาพ แล้วสรุปเอาไว้ในหน้าเดียวเพื่อให้ดูได้ง่ายขึ้น หรือจะเป็นรูปแบบของ Area Chart แผนภูมิเชิงปริมาณ ซึ่งจะแบ่งเป็นชั้นๆ และก็สีต่างๆ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายรูปแบบมากนะคะ ในการนำเสนอรูปแบบของ Data Visualization ซึ่งในที่นี้เราคงขอพูดแค่แบบนี้แค่ เจ็ดแปด แบบก่อนแล้วกันนะคะ เพราะมันมีรูปแบบเยอะมาก แล้วมันต้องเห็นภาพประกอบทำให้เราเข้าใจมากขึ้น Data Visualization ได้มีการพัฒนาไปตามกาลเวลานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำข้อมูลไปใช้ในทางไหน เรามาดูเทรนด์ของ Data Visualization กันนะคะว่าเราสามารถนำไปใช้ต่อยอดในงานประเภทไหนกันได้บ้าง ซึ่งอาจจะเป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าก็ได้นะคะ เรามาดูรูปแบบที่หนึ่งในการนำไปใช้ต่อยอดกันนะคะ ในรูปแบบของ Data Visualization หนึ่ง การใช้ Data Visualization เพื่อสร้างงาน เอ อาร์ วี อาร์ ในอนาคตอันใกล้นี้ การผสมผสานระหว่างภาพจากโลกเสมือนจริง และโลกแห่งความเป็นจริง รวมทั้งการสร้างประสบการณ์เสมือนจริงด้วยเทคโนโลยีที่เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า Augmented Reality หรือ เอ อาร์ ค่ะ และ Virtual Reality หรือ วี อาร์ ซึ่งจะกลายเป็นเทคโนโลยีที่มาแรงนะคะ แต่จริงๆแล้วทั้ง เอ อาร์ และ วี อาร์ เนี่ยก็มีเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีณอดีต มันค่อนข้างจะทำให้อะไรคะ การแสดงภาพ เอ อาร์ และ วี อาร์ นั้นค่อนข้างช้า คนก็มักจะไม่ค่อยอยากรอ มันไม่เหมือนกับโลกเสมือนจริง หรือไม่โลกมันไม่เหมือนกับโลกของความเป็นจริงนั่นเองอะค่ะ คนก็เลยอาจจะเข้าไปแล้ว ไปลองเล่นดูแล้ว รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย smooth เพราะว่าความเร็วของมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะช้า และค่อนข้างจะอืดไปนิดนึงอะค่ะ แต่เนื่องจากเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ความเร็วของ เอ อาร์ และ วี อาร์ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ และต่อไปก็น่าจะมีการนำเอา เอ อาร์ และ วี อาร์ มาใช้มากขึ้น เนื่องจากเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันเอื้อแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นการใช้ Data Visualization ในการสร้างกราฟิกเพื่องาน เอ อาร์ และ วี อาร์ จะทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถสร้างโมเดลออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างของการสร้าง เอ อาร์ และ วี อาร์ ด้วยการใช้ Data Visualization ที่เราเห็นได้ง่ายก็คือการทำแผนที่ การพัฒนาเกม การจัด Virtual Event อันนี้จะเหมาะมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงโควิดที่เราเกิดขึ้นในขณะนี้ เราก็จะเห็นได้ว่ามีบางงานเนี่ยก็จะเป็น Virtual Event กันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีด้วยนะคะว่ามีความเร็วทั้งต้นทางและปลายทาง เพียงพอไหม ซึ่งปัจจุบันนี้อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้าง อาจจะยังไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักนะคะ รูปแบบที่สอง เข้าใจเนื้อหาจาก Storytelling การใช้ Data Visualization นั้น เราสามารถที่จะสร้างรายงานให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เพียงแค่รูปภาพหนึ่งรูปเท่านั้นนะคะ ซึ่งภาพเหล่านั้นก็สามารถจะหยิบยกเรื่องราวมาเล่าให้กับผู้ฟัง หรือผู้อ่านได้ทำความเข้าใจในรูปแบบที่ย่อยง่ายขึ้น เรามาดูตัวอย่างนะคะ ในการนำข้อมูล มาเพื่อใช้สร้าง Storytelling กันค่ะ การสร้างกราฟิกเพื่อสื่อสารเรื่องราวที่เป็นไทม์ไลน์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน การทำสรุป insight เรื่องราวต่างๆให้ผู้ชมได้อ่านและเข้าใจในหนึ่งหน้า การสร้างแผนที่เพื่อแสดงถึงความสำคัญเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงของโรคระบาด สถานที่ที่เป็นร้านอาหาร รูปแบบที่สามนะคะ เราสามารถนำไปปรับใช้กับอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ค่ะ การนำข้อมูลที่ประมวลผลแล้ว มาปรับใช้กับเครื่องมือสื่อสาร หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ ย่อมเกิดประโยชน์ทั้งแก่ผู้ใช้งานในแง่ของการรับข้อมูลได้มากขึ้น และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนเลยคือข้อมูลจากระบบการจราจรค่ะ ที่เราส่งถึงรถยนต์ที่มีแพลตฟอร์มรายงานสภาพจราจร หรือการใช้ภาพ เอ อาร์ หรือการเลี่ยงเส้นทางที่กำลังเกิดอุบัติเหตุ เพื่อให้ผู้ใช้ถนนขับรถได้สะดวกขึ้น และก็เพิ่มสภาพคล่องบนท้องถนนได้นะคะ รูปแบบที่สี่ วิทยาศาสตร์และการแพทย์ ปัจจุบันจะมีบริษัทสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า พาซาเดนา ในแคลิฟอร์เนียค่ะ เขากำลังระดมทุนในการสร้าง Virtualistic Immersive Platform หรือชื่อย่อว่า วี ไอ พี นะคะ เพื่อสร้างระบบ เอ ไอ ตัวเครื่อง วี อาร์ และระบบวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เพื่อตรวจจับความผิดปกติในบางอย่าง หลังจากนั้นค่ะ ระบบซอฟต์แวร์จะสร้างภาพที่มาจากข้อมูลที่วิเคราะห์ได้ ผ่าน วี อาร์ หรือหน้าเดสก์ท็อป ซึ่งจากกรณีศึกษาจาก Columbia Medical School เขาได้ทดลองใช้ในตัวเครื่อง วี ไอ พี เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลความเชื่อมโยงระหว่างการตายของมะเร็ง และการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่ อันนี้อาจจะมองภาพไม่ค่อยชัดนะคะ รูปแบบที่ห้า Real Time Visualization อันนี้คือรูปแบบสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นข้อมูลแบบ Real Time Visualization เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญมากๆ ในการให้ข้อมูลแก่ผู้ใช้งานนะคะ อย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราสามารถนำข้อมูลดิบที่เป็นรูปแบบนามธรรมมาสร้างเป็นกราฟ และไดอะแกรมต่างๆ เพื่อทำให้ผู้ใช้งานเห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้นนะคะว่าที่ผ่านมาในเมืองนี้ ประเทศนี้มียอดผู้ติดเชื้อเท่าไหร่ โดยมีการอัปเดตกันแบบทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง ข้อดีในการทำ Real Time Visualization ก็คือการประมวลผลที่สดใหม่ เนื่องจากมีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลา เราจึงสามารถรับข้อมูลนั้นได้ง่ายขึ้น ด้วยการสื่อสารด้วยรูปภาพหรือกราฟต่างๆ ตัวอย่างเช่นนะคะ Real Time Visualization ที่เผยถึงข้อมูลของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศเยอรมันแบบ Real Time หรือจะแบบของไทยแล้วก็ได้นะคะ ก็จะมีการใช้ Visualization ในการนำเสนอรูปภาพของการแจ้งจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวัน ซึ่งเราก็จะเห็นบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือรูปแบบ ห้า อย่างนะคะ ที่เราสามารถจะนำ Data Visualization ไปปรับใช้ได้ นอกจากการตลาดแล้ว จริงๆแล้ว Data Visualization นี่สามารถนำไปใช้กับงานอื่นๆได้มากกว่า ห้า อย่างเลยนะคะ เรามาดูสรุปอีกทีนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ในบทความนี้เขาแนะนำนะคะ ในการนำ Data Visualization ไปใช้งาน อันที่หนึ่ง เพื่อสร้าง เอ อาร์ และ วี อาร์ ในอนาคตอันใกล้ให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น สอง เข้าใจเนื้อหาในรูปแบบของการเล่าเรื่อง Storytelling ค่ะ สาม นำไปปรับใช้กับอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ สี่ นำไปใช้กับงานวิทยาศาสตร์และงานการแพทย์ค่ะ ห้า นำมาใช้กับลักษณะของ Real Time Visualization ในงานต่างๆ ที่ต้องการจะนำเสนอข้อมูลที่เป็น Real Time ค่ะ จะเห็นได้ว่าณขณะนี้เทรนด์ของโลกของเราและพฤติกรรมการบริโภคของคนเราก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ มันจึงเป็นเหตุจำเป็นมากๆ ธุรกิจก็จำเป็นต้องปรับเพื่อตอบสนองต่อตลาด และเพื่อให้ธุรกิจของเรานั้นอยู่รอด ซึ่งการนำ Data Visualization ก็เป็นหนึ่งแนวทางในการพัฒนาการตลาด ด้วยการใช้ข้อมูลที่เห็นเป็นรูปภาพง่ายขึ้น และเราสามารถบอกเล่าเรื่องราวผ่านกราฟิกต่างๆ โดยการเน้นการโฟกัสไปยังความสำคัญส่วนใดส่วนหนึ่งของเนื้อหาที่การนำเสนอ ทำให้เราวิเคราะห์และวางแผนงานนั้นได้อย่างสะดวกขึ้น ธุรกิจของเราอาจจะเจอแนวทางใหม่ๆในการสร้างแบรนด์ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่เราควรจะให้ความสนใจก็คือการใช้ Data Visualization ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ หวังว่าเนื้อหาที่มาฝากในวันนี้จะทำให้เรามองเห็นความสำคัญของการใช้รูปแบบนำเสนอในลักษณะของ Data Visualization แล้วลองมาหาความรู้ มาทำความเข้าใจ มาศึกษา แล้วลองมาหัดทำกันนะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะ หากต้องใช้เวลาสักนิดนึง แต่ถ้าใครที่ทำอยู่แล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามันมีประโยชน์มากๆ ในการนำเสนอเรื่องราว หรือในการที่จะนำเสนองานต่างๆ ให้กับผู้อ่าน ให้กับผู้ฟังของเรา มีความเข้าใจในการนำเสนองานนั้นๆ ได้ง่ายขึ้น และก็รวดเร็วขึ้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ